อันนี้ฮะแปลกหน้าแปลกตาแปลกที่แปลกถิ่นกันไป
ใช่
ไม่ปกติไม่เคยเปิดบนรถเลยวันนี้ไปไหนกันครับวันนี้ซันโตสเราสองคน
ตีหลี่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 
เราช่างมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ที่บ้านยังไม่ติดเด็กที่เราวิ่งรถ
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยไป Rock Day
เออ Rock Day
ที่ซิตี้พาร์คอยุธยาไปดูใครไปดูใคร
สำหรับคน Big Ass
Big Ass แล้วมันจะมีอีกวงนึงอีกวงนึงน้องอีกวงนึง
ไอ ไออะไรนะโอลิมันเดย์อ่า
เอ อจริงมีอีกวงนึงอีกวงนึงอีกวงนึงเลยวงนึงวงกำลังมาเลยกำลังดังเลยวงเนี้ย
ไอ ไอ สันลากสันลากสันลาก
จัดลากนี่กูไปเล่นดนตรีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไอ้เหี้ย
สันลาก <laughs> กำลังดังอะ
ลิตเติ้ลจอห์น
เดี๋ยวต้องจอน
ลิตเติ้ลจอห์น
ใครวะพี่
ไม่พี่ก็ไม่คุ้นชื่อเหมือนกันนะว่าจะไปดูเหมือนกันว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่
ไอโอ๊กไอโอ๊กไอโอ๊ก
ไอ้น้องเราน้องเราน้องรักเรานี่เองอ่าเดี๋ยวคนสงสัยว่าไอ้เหี้ยทำไมมาสองคนมึงสนิทกันสองคนเหรออ๋อไอ้พวกที่เหลือถ่ายงานอยู่นะ <laughs> มึงเคยดูไอ้โอ๊กเล่นสดอย่างเนี้ย
ยังพี่
ตอนแต่ตอนที่เป็นศิลปินนะไม่เอาตอนที่ยังยังไม่ยังไม่ใช่อ่ะ
ยังยังยังไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกเหรอ
ใช่ครั้งแรกครั้งแรก
เยสเค อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้น้องตากล้องบอกตากล้องบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่งาน
อ่า อืมให้ปิดใหม่
ปกติ บอกเขาจะต้องปิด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 กล้องด้วยอ่าโต๊ดมึง
อ่ะเดี๋ยวลองลองดู
มึงมึงหรือกูทำอ่าโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่งานครับผม
พี่ดีกว่า อ่ะพี่ดีกว่า เอ้ยขอด้วยขอด้วยขอด้วย
นี่อ่ามึงด้วยมึงด้วยเออ
Coming from Thailand and I'm going to Highland. I've been making tracks every day ภาษาไทยเขาเรียกว่าไฟแรง Wanna see the world, wanna see the Big Ben. Wanna be bold but I watch Ben ten. Wanna be rich so I can pop champagne. Wanna be big so I won't flop again. I'm trying so hard but I won't refrain. I go to the top, break all these chains.
อ่า
I wanna rock and write down my name. Make the world stop appreciate my fame 'cause I've been grinding so much in this endless game. ผมไม่ยอมหรอกครับ That is what I say. Okay. Drop your head.
คำว่า Rock ของพี่เนี่ยคืออะไร คำว่า Rock นิยามของคำว่า Rock ของพี่เนี่ยคืออะไร
คือถ้ากวนตีนเลยก็คือล็อกบ้านล็อกบ้านล็อกบ้าน สำหรับกูจริงๆมันคือแบบว่ามันนึกถึง feeling แบบการแหกปากอ่ะ
เออ
การแบบคลั่งการแบบ
เออ
แบบ
aggressive
เออแบบไอ้เหี้ยกูแบบโดดสุด
เออ
กูแบบแบบดิบอะไอ้เหี้ยตะเต้นเหี้ยอะไรก็คือแบบกูปล่อยสุดตัวแบบเป็นอะไรที่แบบเออแม่งเหนือความคาดหมายอ่ะ
เออเออ เออเออเออ อ่าวันนี้คือที่มาของคำว่า
อืม
Rock Day มี Little John Only Monday แล้วก็
ใช่ใช่ วันลี่มันเดย์ Big Ass
Big Ass
อืม
แล้วพี่คิดว่าในตัวเราเนี่ยมีความร็อกอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
เอาจริงกูไม่ชอบฟังวงร็อกเลย
อ่างั้นกูไปเลยนะเฮ้ย
มีมีเพราะอะไรป่ะจริงแล้วเพลงร็อกอ่ะมันมีหลาย meaning นะมันทำให้เราแบบปล่อยความเป็นตัวเองได้
เออ เออ
แต่ยิ่งเพลงร็อกจริงแล้วอ่ะถ้าฟังเนื้อหาจริงมันอ่ะถ้ามึงอกหักอยู่ในช่วงเพลงร็อกอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่งคือแบบสุดๆอ่ะ
แม่งเหมือนโดนคนเอาค้อนมาทุบหน้านะ
เออเออ
ไอ้เหี้ย
คือไอ้เหี้ยความร็อกมันแรงอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าพอแม่งมีเพลงแบบร็อกมากระตุ้นอ่ะ
อ่า มีความหมายที่มันเออ
ไม่ทำให้กูแบบเชี่ย
เออเออเออ
กูสามารถ กรธไอ้เหี้ยนั้นได้แล้วก็ร้องไห้กับมันได้เออแม่งสอง
เออเออ
feeling อ่ะ
เออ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 คำว่าร็อกเนี่ยนิยามคำว่าน็อกร็อกเนี่ยคืออะไร
อืม
คำว่าร็อก
คำว่าร็อกของพี่นะร็อกไม่ใช่สถานที่เว้ย
อ่า
แต่ร็อกคือผู้คนแต่ร็อกคือผู้คน
เอ อ
ไอ้เหี้ยนี่เปิด
มึงตอบเอาหล่อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เปิด จี พี ที
เออแล้วคิดว่าเราเนี่ยมีความร็อกอยู่ในตัวเองเยอะไหมกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าอ่าหนึ่งถึงร้อย
พี่ว่าทุกวันนี้พี่ก็ยังร็อกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เย็ดแค่คือพี่ร็อกมาตั้งนานแล้วเหรอ
เออ ใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะบอกอะไรอย่างเงี้ยเปียวทุกพี่ไม่ได้หรอก
จริงเหรอ
เฮ้ย
เย็ดแค่
เปียวทุกพี่ไม่ได้แน่นอนถ้าเป็นยุคก่อนอะ
นี่ครับเพื่อนพี่ซาบอนโอน่านะครับนี่คนนี้เพื่อนลูกพี่ผมเองชื่อพี่ฟัง
ครับผม ครับ ครับผม
เป็น supply งานนี้
ใช่ครับเป็นดูแล production ทั้งหมดครับ
มีเมียยังเอาถามตรง คำว่าร็อกของพี่เนี่ยคืออะไร
ผมก็ไม่รู้เขาเป็นคนคิดชื่อกันมาผมไม่รู้จริง
โอ๊ยปวดหัว ปวดหัวปวดตัวปวดตัวช่วยมานวดให้ทีแฮง
คือตอนนี้เราไม่รู้จะทำอะไรกับตรงนี้ได้มากนะแล้วเราเจอร้านเสื้ออยู่ด้านหน้าไปลองดูกันเผื่อจะมีของหลุดนะสัญชาตญาณพ่อค้า จะมีโชคเจอของหลุดหรือเปล่า คือตอนนี้เป็นไง
อันนี้คือมึงอันนี้อันนี้มึงอันนี้สับรางหรือสับรางเนี่ย
สับลาวสับลาว
ปกติกูเห็นมึงสับแต่รางนะไอ้โต๊ด
สวยวะ
อันนี้คืออะไรอะไรคืออะไรคือวงอะไร
ไม่ทราบ
เสร็จไม่ทราบ
ไม่ทราบแต่ลายสวยดี
ป้ายอะไรอ๋อเป็นป้ายตอก
ไม่ไม่ มันจะเป็นเหมือนปั๊มคอมั้ง
เออปั๊มคอ made in
อืม
made in เขมรอะไรเอาใช่ป่าวะ
ไม่ใช่
อ๋อกับ
โอ้ยพ่อค้าอยู่นี่นะโดนกระทืบมานะ
พี่เอาเลยสองร้อยตัวเดียว
จริงเหรอ
ลดได้ไหมลดได้ไหม
ร้อยห้าสิบไปพี่
ลดได้ไหม
อ่าร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
อ่า
เพราะว่ารถแบบขาดขาดเลยพี่
เออเอาไหมร้อยห้าสิบ
ขาดไปแล้ว
จัดไปพี่อ่าตัวนี้ตัวนี้
อ่า รู้จักช่องมูผมไหมเคยเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตาไหม
ไม่รู้จักเลยพี่ คุ้นๆครับ
นั่น
รู้จักเฟดเฟ่ไหม
รู้จัก
รู้จักโอฮาน่าไหม
รู้จัก
รู้จักสัตว์ลากไหม โต๊ะมึงเอาเสื้อคืนเลย
น่าจะยัง
ไอ ไอไต่ไปออก
เออนี่เห็นไหมกูบอกแล้วเราดังเฮียเย้เฮ้ยเท่เฮ้ยผมเอาตัวนี้ผมเอาตัวนี้
นี่ก็สวยนะ
ผมเอาตัวนี้ผมเอาตัวนี้ด้วยอ่ะ
อ่าอันนี้เอาไปสามร้อย
ผมเอาสองตัวเลย สามสิบได้ไหมล่ะเอาคนพวกกันเองเอาไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาถามเป็นความรู้หน่อยไหมว่าทำไมเสื้ออะไรพวกนี้มันถึงมีราคาแพงครับพี่เชิญตรงนี้
เออผมไม่รู้เลย
อ่ะบอก
เอาตรงไหนตรงไหน
อ่ะพี่ไอ
มันเก่าพี่ แล้วมีจำนวนน้อย
หรอครับหรอครับพี่
ใช่ครับพี่
ไม่เสื้อที่บ้านแม่ผมก็เก่ามันไม่เห็นมีราคาวาง
มันเก่าไม่เหมือนกันพี่
อ๋อเก่ามีราคานี่ต้องเก่ายังไง
มัน มันพวกเป็นพวกวงที่เขาแบบว่าเขาเล่นพวกนิยมกัน
อ๋อเนวาน่าดิเทิร์ฟ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
สกิไอ Slipknot
ใช่ครับพี่ต้องเป็นวงแบบ
ก็คือวง mass mass แหละ Megadeth อะไรว่าไป
ใช่พี่ใช่ครับ
เพราะอย่างนี้พี่เขาจะรู้เรื่องอ่าวงเยอะพี่คิดอ่ะเข้าคำถามเราเลย
อ่า อ่ะคำคำถามเลยคำถามของของผมวันนี้คือ
พี่คิดว่า ล็อกสำหรับพี่คืออะไรครับ
พี่พี่มองคำว่าล็อกเนี่ยเป็นแค่เพลงหรือเป็นชีวิต สำหรับพี่นะสำหรับพี่
ชีวิตพี่
จริงนะ
ชีวิตครับพี่
แสดงว่าแนวความคิดเราก็ร็อก
ใช่ครับ
คำพูดการแต่งตัว
ก็ถึง ส่งออกมาเป็นงานแต่งตัวแบบนี้
อ่าคือร็อกคือชีวิต
ใช่ครับ
ชาวร็อก
ไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คน
ใช่ครับพี่ ใช่ใช่
เจ็ดเคสุดยอดพี่เราชาวร็อกนะชาวลิตเติ้ลจอนนะ สวัสดีครับพี่สวัสดีสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เฮ้ย
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อทิวครับ
ชื่อพี่ทิว
ครับ
ก็เป็นเจ้าของร้านนี้เลย
เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนจัดงานนี้
อ๋อจริงเหรอ
ครับใช่
โอ้สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเป็นเจ้าของงานนี้แล้วก็เป็นเจ้าของร้าน
ครับ
และเป็นเจ้าของเสื้อทุกตัวไหม
ทุกตัวครับทุกตัว ใช่
บ้านมีตังค์นี่พี่อะ ใช่ไหม
อย่าอย่าอย่ากวนตีนหน่อยเลยเดี๋ยวเราไม่มีงานทำ
อ๋อโอเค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 เข้าคำถามเลยพี่พี่คิดว่าคำว่า Rock ของพี่เนี่ยคืออะไร
มันในสไตล์ของตัวเอง
อ่า
มัน
อ่าความเป็นส่วนตัวสูง
อ่า introvert เหรอพี่คืออย่างนั้นอ๋อ
อ่าอะไรประมาณนี้ใช่ใช่ใช่
อยู่กับตัวเองแบบเอาเรากูมัน
ใช่
ไม่แคร์คนอื่น
อ๋
อ่าประมาณนั้นประมาณ
ใช่ไหมประมาณนั้น
อ
นั้น
เข้าใจพี่เรา
ออกแนวแบบมอส
เราหัวหัวอกเดียวกัน
อ่
อ่า
คอคอเดียวกัน
าแล้วพี่คิดว่าในตัวพี่เนี่ยคำว่า Rock เนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์วะพี่
มันมันตีเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มันอยู่ที่หน้างาน
อ่า
ความรู้สึก
ครับ
อะไรประมาณนี้
ไว้เดี๋ยวผมมาฝากเนื้อฝากตัวใหม่นะพี่นะ
ได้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 มีอะไรบอกมีอะไรบอกกัน
โอเคโอเคได้ได้ได้มีอะไรบอกได้พี่
ได้เลย
สักสามหมื่นได้ไหมพี่
เฮ้ยได้มีงานเดี๋ยวจัดการให้
ขอเลยอ่ะพี่สามหมื่นได้ไหม ยิ้มแป้นยิ้มแป้น โอเคพี่ขอบคุณครับ
Trying to breathe underwater. I've been trying to hide 'cause I'm scared. Confusing which is one from the other. 'Cause it
ทำไมถึงมางานนี้วะชอบใครชอบใครเป็นพิเศษ
เออมาดูใครดีกว่าอ่ะจบง่าย
เออมาดูใคร
มาดูสาวอะพี่มาดูสาวอะพี่ดูสาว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 
มาดู มึงคิดว่าคำว่า Rock คืออะไรวะล็อก
ๆเอาเอาเองก่อน
อ่าเอาเอา
คำว่า Rock สำหรับเองคืออะไร
ครับพี่ แล้วคือเฟี้ยวอะพี่เท่อะพี่
เออก็คือ Rock คือเท่ฮะ
ใช่อะพี่
เออเออเออ
เอาเท่อ่ะ
แล้วมึงอ่ะ
คือคือแนวเพลงครับพี่
แนวเพลงไอ้เช่นนี่ตรงสุด
อ๋อ แล้วมึงคิดว่า Rock เนี่ยมันเป็นแค่แนวเพลงหรือมันคือชีวิตวะ
ชีวิตนะพี่
อืมแสดงว่ามึงนี่ก็ Rock มานานแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อะพี่
ไม่รู้
โอ๊ยปวดหัว ปวดหัวปวดตัวปวดตัวช่วยมานวดให้ทีแฮงเมาขนาดหนักเพราะ
แล้วตอนนี้มึงคิดว่ามึงมีความ Rock อยู่ในตัวกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าถ้าเป็นแนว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 ทางใช้ชีวิตนะผมไม่
อืม
Rock เลยคือผมก็แบบแนวน่ารักน่ารักหรืออะไรเงี้ยอย่างล่าสุดก็ลงรูปมอนชิชิอะไรเงี้ยคือ
ที่เรารู้จักกันมาเนี่ย อ่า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  อันนี้มึงออกอันนี้มึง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 
มันเป็นสิ่งที่เราชอบ
make หรือเปล่า
ไม่ make ไม่ make เพราะว่าแฟนคลับอะเห็นว่าเนี่ยเหมือนมอนชิชิไหมแล้ว
อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาซื้อมาให้เยอะมากจนเราชอบเว้ยเราก็แบบ
อืม ชอบโดยที่แม่งแม่งแม่งโดนส่งสารมาเยอะเหลือเกินว่าเหมือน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 แล้วก็ก็เลยก็เลย
อ่าใช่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  ใช่แล้วอยากอยากจะ collect อะไรสักอย่างแบบสะสมอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
ก็เลยเนี่ยสะสมมอนชิชิ
บทสรุปก็คือเราไม่ได้มีความ Rock อยู่ในตัวมีไหมสรุป
มีมีผมก็อ่ะถ้าผมอย่างมันมันแล้วแต่
ตีเป็นเปอร์เซ็นต์
ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ว่ะผมว่าเป็นคน adventure ด้วยแบบเล่นบีบีกันหรืออะไรเงี้ยคือมันแล้วแต่ว่าแต่ถ้านิสัยจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นคนแบบว่าก้าวร้าวอะไรขนาดนั้นอ่ะไม่รู้เลย
ใช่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 
ใช่
คำว่าร็อกของพี่คืออะไรเนี่ยวันนี้เรามางาน Rock Day คำว่าร็อกของพี่คืออะไรครับ
ร็อกคือ
เดี๋ยวโทรบอกผมก็ได้ทั้งนั้น
ร็อกมันคือความความหนักแน่นความดิบ
อืม
การสื่อตรงๆ
ของข้างในอ่ะ เออ
อืมอืม
การพูดตรงๆอะไรเงี้ยการ
อ๋อ
มึงร็อกว่ะมึงใช้ชีวิตแบบสุดโต่ง
แนวทางการใช้ชีวิตอ่ามันคือแนวทางการใช้ชีวิตไหม
อื มมันไม่ใช่ครับสำหรับผมมันมัน
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันมันมันบอก
ไม่ใช่
คือผมบอกว่าใช่แต่นี่ไม่ใช่มันก็แล้วแต่คน
ไม่ถูก
<coughs> มันก็แล้วแต่คนเราแสดงว่ามุมมองของคำว่าสุดท้ายแล้วผมจะบอกว่ามุมมองของคำว่าร็อกของแต่ละคนเนี่ยที่ถามมาเนี่ยก็ไม่มีใครเหมือนกัน
เรา ใช่ ใช่
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายแล้วพวกเราคือชาวร็อก
ใช่
แค่นั้นเอง พี่แฟมคิดว่าคำว่าร็อกของพี่แฟมคืออะไร
ล็อกมันก็คือล็อกครับ
อืม
นั่นแหละครับ
พี่แฟมกลับได้เลยครับ
แม่งก็คือความแบบว่า ความมันอะ
ความมัน
ไม่ตอบเหมือนพี่
ดิบอะ
พี่ที่จัดงานเลย
แรงอะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
พวกพวกกูล็อกอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ยนะครับชาวร็อก
เฮ้ยไปไหน
ตัวเหลวแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมวงนี้มันควบคุมยากจังวะก็คือความร็อกความมัน
มันก็คือความมันอะ
ความรุนแรง
ความรุนแรง
แค่เกี่ยวกับประเภทของดนตรีไม่เกี่ยวกับอารมณ์ของเรา
ใช่ ใช่ไม่เกี่ยวกับอารมณ์
แล้ว
คือจริงๆแล้วอะถึงพวกผมอะบนเวทีใส่เต็มแบบโหสุดอะ
ครับ
แต่ว่าผมก็ฟังโฟร์อีฟนะครับ
นี่ ฮอตชื่อฮอตฮอตเออ
คุณเดา
ไม่ชอบใครสักคนเลย
โอ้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 
กลับกลับมาเมนโฟร์อีฟหน่อยดิ
เออเอ้ยเดี๋ยว มาเรื่องล็อกป่ะ
มีมีความร็อกในตัวเองกี่กี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้ร้อยเลย
ตื่นมาก็ร้อยเลย
ตื่นมาตื่นมาห้าสิบก่อน
อ้าวแล้วทำไมมันหายไปไหนห้าสิบอ่ะ
ฟังโฟร์อีฟอีกห้าสิบ
อ๋อ
อ๋อ แบ่งเวลา
แบ่งเวลา
อ๋อ
แบ่งเวลาให้เขาอ๋อ
เออ นั่นเลยนั่นเลยเออ
มีทำติงกับโจลินอยู่นะ ไม่มีนะกล้องมาเลยโอเค
ชื่นชอบชื่นชอบครับ
ก็คือแบ่งห้าสิบ
ใช่
แล้วมันมาอีกห้าสิบช่วงไหน
ห้าสิบ
กล้องเหรอ
คือ คือมามาอีกทีคือตอนแบบว่าก้าวเท้าออกจากบ้าน
อ่า
นั่นแหละ
นั่นนั่นคือส่งวิญญาณความร็อกมาแล้ว
ผมยางความร็อกเลยเดินนี่อะไรเงี้ย
เฮ้ย
อันนี้
อันนี้คือกวนตีน
อันนี้มึงมึงเลียมมะเนี่ยโยน
เออ
โคคิงแล้วเนี่ย
เออ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคน
ขอบคุณสันล่านะครับ
โอเคครับ
อุ้ยเดี๋ยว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 ของอะไรมันของมันป่ะ
เมียเพื่อนก็เหมือนเมียเรา
ชีวิตฉันไว้ทำไมทำไมไม่ฆ่าให้ตายที่สุดแล้วมันแกล้งมันแซงทำดีฉันไม่ได้เสียศักดิ์ศรีคนทั้งคนสำหรับเธอไม่มีค่าอันใดแต่จองจำทำลายทิ้งฉันไว้ให้เหมือนตายจะเป็นเหมือนตายทั้งเป็นของสาใจ เธอคงจะสะใจ เรื่องเวลากับความรักที่ไม่มีความหมาย ใจเธอมันโหดร้ายแค่อยากจะเห็นฉันทรมานค่อยๆ
หัวมึงทับกูเมื่อกี้ไอ้โอ๊กไอ้เหี้ย อันนี้คือเอาจากอะไรอ่ะเอาจาก
คือหนูอ่ะ หนูเคยวาดพี่เขาแบบที่ไม่รู้จักพี่เขาได้แบบหนูตั้งชื่อว่าพี่เจดด้วย
เจด
ใช่ค่ะ
มึงบอกเอาพี่เจดสวัสดีครับ พี่เจดเออพี่เจดนี่นะครับ เออ น้อง น้องผมโดนว่าชื่อชื่อเจดนะครับ
พี่เขาบอกว่าผมเหมือนคนอื่นป่ะ
เป็นเปิดให้ดูว่าเหมือนพี่เจด
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
มาก
ปะเมาชิบหาย
ขอบคุณมากขอบคุณที่ชอบขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูติดตามเดี๋ยวหนูกดไลค์ทุกคลิปเลย
ไว้ ติดตามก่อนเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยว คุณติดตามก่อน
<laughs> เดี๋ยวหนูช้าหนูแคปชื่อไว้แล้ว
โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ